โอเคนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับแบบ Bike on the Obby นะครับ Obby on the Bike นะครับโอ้ย อันนี้คือครูเข้ามาอะไรวะเนี่ย อย่างนี้ อย่างนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะเมื่อกี้ผมเข้ามามั่วๆมันคืออะไรครับทุกคน แบบนี้นะครับเป็นการที่เราขี่ ผ่านสิ่งกีดขวางไปเรื่อยๆนะครับโอเคอ๋อนี่คือโอ้โหจะกระโดดเพื่อ ไปโดด ถ้าเราเห็นธงสีแดงนะครับเมื่อกี้มันคือ checkpoint นะครับโอ๊ยไป อันนี้คือเราโดดข้ามไปนะครับ อันนี้ผมก็ ไม่เคยเล่นนะครับ ไป โอ๊ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปโดด โอ้โห หัวแตกละ ไปไปกันต่อ โอเคมันแอบควบคุมยากนะครับ โอ๊ยอันนี้คือแรงส่งไม่ถึงเหรอ เฮ้ยคนนั้นเขามีมอเตอร์ไซค์ ผมโดด ไปโอเคเราได้ checkpoint แล้วครับ โอ๊ย teleport กันเนี่ยถ้าผมลองกด yes มันคือหมายความว่าไงอ่ะ อ๋อเป็นการใช้ Robux ซื้อนะครับ ไว้ก่อนแล้วกัน ไป โดดโดด โดดโอเคไปกันต่ออันนี้คือลอดฝั่งนี้เลี้ยวขวา ไป โดดโอ้โหที่นี่รถเยอะมากเลยทางม้าลายครับพี่ทางม้าลายทางม้าลายครับพี่ โอ้โหผมก็ปั่นทางม้าลายโอ้โหพี่ไม่เบรกเลยอ่ะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ซ้ายว่างขวาว่างซ้ายว่างขวาว่างซ้าย
A few moments later.
พักครัวเลยอ่ะ โอเคไป ไปโอเคมงเอ้ย โอ เคมาเอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้เราได้ 38% แล้วนะครับ เกือบจะครึ่งทางแล้ว คือมอไซค์นี่ยกหน้าได้ไหมอะ ไม่ได้อะว่ะไป ปุ๊บเรา checkpoint ละโอ้ยไป คุณรู้ไหมครับว่า จักรยานคันเดียวนี้เราไปได้ทั้งโลกเลยนะครับ อันนี้คือยังไงอันนี้คือลอยหรือเปล่าลอยหรือเปล่า อ๋อลอยจริงๆ โอเคเรามากันครึ่งทางแล้ว เรามาครึ่งทางแล้วโอเค go go อันนี้โอ้โหไวครับไวครับหมานครับหมานครับ อันนี้คือห้ามชนกำแพง ไม่ทันละ รถมันแรงช่วยไม่ได้ โอเคโอเคยังไงยังไงซ้ายโอเค ซ้าย เออตกตึก ไปเอาไหม เบรกโอเคโดด โอเค โอเคเฮ้ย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 เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ checkpoint ด้วยโอ้ย ไม่ได้ checkpoint ด้วย เริ่มใหม่ ไปยังไงอะ โอ้ยคือเราติดหนึบอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหสามารถไต่บันไดได้นะครับ จักรยานคันนี้ โอเค ไป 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 โอเค ผมตั้งเป้าไว้ไม่อยากเกิน10 นาทีอะ โอ้โหห้ามชนด้วย ผมว่าเกินว่ะโอ้ย โอ้ยถ้าเราชนกลวยมันจะกระเด้งกลับ อีกฝั่งหนึ่ง ปึ้ง โอ้ my god โอเค ไปค่อยๆไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย นึกว่าจะรอดซะละโอเค มา ไอ้ลูกบอลไอ้ลูกบอลรอก่อนโอเค 75%แล้วทุกคน โดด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  รถเยอะนะเนี่ยแถวเนี้ยขออนุญาตไปก่อนนะครับ โอเคอุ้ยรถไฟเมื่อกี้เนี้ย เกือบไปเมื่อตะกี้เนี้ย ไป87แล้ว87แล้ว ทันไหมทันไหมขออย่าเกิน10 นาทีโอ้ย ไป เร็ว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 20 วิแล้วไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว อุ้ยอาจจะทันหรือเปล่า ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอเค95แล้ว ทันทัน97โอเค สรุปว่าทันนะครับโอเค แล้วยังไงต่อเราไปไงกันต่อ เวลาหยุดแล้วแล้วก็กดตรงนี้เหรอเข้านี่เหรอ อะไรอะ Hygiene Quest คือหมายความว่าไง เดี๋ยวอันนี้คืออีกแบบหนึ่งหรือเปล่าโอเคครับ สำหรับ Obby on the Bike นะครับจบกันไปแล้วนะครับหนึ่งแบบมาเล่นกันให้ดูขำๆนะครับอย่าเครียดเลยนะ